สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพอๆกันที่เขาพี่น้องสองสาวอะไรก็พอกันตัวสาวๆด้วยพี่น้องเนาะมีลูกมาหาเห็ดนั่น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 พอดู
ไป
เห็ดพวกพี่น้อง
อืม
เห็ดพวกมากับพอเจอ มีลูกมีเต่ามาพี่น้องเอ้ยโอ้ยไม่เห็นว่ะ ใช่ใช่ใช่
เป็นบ่ลงมือเองมาเองก็บ่ได้หรอกพี่น้องไปดีพี่น้อง
ใช่ใช่ พอเจอนะพอปีนี้นะยังไม่เคยเก็บเห็ดปวกจักเถื่อไปหาแล้วบ่มีได้พี่น้องเอ้ย
อืมพวกน้อง
ใส่เอาออก ตีขึ้นเอาไม้ตีขึ้น
ไปน้ำกับน้ำ
น้ำบ่ เอาไม้ตีขึ้น
อืมจะได้บุน้ำเลย
อืม บูป่าปูดงพี่น้อง ป้าด
ความบ่เท่าไหร่
แต่ก่อนนี่มีแต่เอาอันตัวซับให้พอเจอไปหาถ่ายคลิปอันเก็บเห็ดปวกเดี๋ยวบ่ได้จักดอกพี่น้อง บ่ได้จักดอกอีหลี ป้าเห็ดปวกพี่น้อง
พวกน้อง
อยู่ทางไหนพวกมีบ่ โอ้ยทางไหนพวก
จะบุป่าดีด้วย
บูป่าแม่ความเจ้าเอาแหละ โอ้ยทางไหนพวกพี่น้อง เอาเก็บซะเฮ้ยมันมันอันนั้น
เอาไหมเอาไหม
ให้พอเจอเก็บ
จะได้เก็บ
เอาลุยลุย
อืมเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อ จะได้เก็บเห็ดปวกพี่น้องหมดปี
เอาไปซื้อเสียมเด้อพี่น้อง
หักเอ้าปวกน้อง
เอา หากสิได้เก็บเห็ดปวกมึงแน่สิว่าได้สิพี่น้องซาบุไรน่ะไปตะขึ้นนะแบบว่าไปไปหาเห็ดปวกแล้วบ่เคยได้จักเถื่อดอกหนึ่งก็บ่ได้สิว่าได้สินะ
มันบ่มานเนาะ
จนได้มาเองสิว่าได้สินะ
คนมันบ่มานกับแม่นอีกอย่างเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันออกหม้องใดนั่นนะ
ว่าดังไง เพิ่นบ่จักมันมาออกเพิ่นมา ก็เลยบ่ได้เพิ่นมา
เขาฮู้จักเขาก็ย่างมาใส่โลด
เอาเอาอันน้องเขาอยู่ให้เท่าแม่ เฮ้ยเฮ้ยเก็บไปไป น้ำกับน้ำ สาวปัวเก็บไปไปไป ยุงกับยุง ใส่ถุงข้าวสารอีกอ้าด
สิเข้าไปในใดบัดนี้น้ำก็ได้ น้ำปัดน้ำอัน
น้ำอันน้อยๆนะ
อืมน้ำอันนี้ก็
เอาเด็ดเอาพี่น้องเด็ดเอา เฮ็ดได้ได้สะ โอ้ ยัง ยังเป็นโลหะคักติ้ง โอ้
มันก็บ่เป็นปวกไงนะ
โอ้ย เจ้าอยู่อันนั้นภาษาเห็ดปวกอันนี้เจ้ายังบ่เห็น <laughs> ว่ายังไรเนาะพี่น้อง
น้อยมันน้อยนี่ได้ยังบ่เห็น
โอ้ยยังกิน นี่นี่ ไปไป พี่ทางพี่ก็มี บอกว่าไปไว้ฉันนะพอเจน
อยู่ในความสงบ
ยุงกับยุง จะออกลามทางปุ่นมาจะ <coughs> กระดอกยังงามอยู่ได้พี่น้อง ยังงามอยู่ได้สั่ง หมุนเป็นหมุนพี่น้องเอ้ย ถ้าเรื่องเห็ดปวกมันมีแต่หมุนกับหมุน
เนาะ บ่ได้ย้านได้ก็เห็ดปวก น้ำกระบู จู้มันไม่น้อย
เก็บพี่น้อง โอ้ดังอะไร อืมจะเป็นดอกใหญ่เลย จังหวะแนมที่บ่เห็น ใส่มือเก็บเอาพี่น้องอ้ายุงก็กินเขาเอง
บ่
นี่พี่น้องฮะ
บ่มีอะไรมา
เอาดอกนี้ก่อนสิ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยตกแห้งแห้ง เสียงน้ำ เสียงน้ำพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง ดีนะ ต่อไปนะกันนี่ เห็ดปวก
บ่เห็นเด้อ อย่างมากคำว่าสังเกตอะไร
สำได้สำหนึ่งบริเห็นได้มันน้อย เก็บก็เจอเก็บ โอ้ตัวน่ะ ยุง นี่เด็กเนาะ เด็กใบไม้ปกนะบ่แม่นบ่ตัว อย่าไปเออเออในมือ บ่แม่นบ่เฮ็ดแม่นเนี่ย นี่ดอกนี่ดอกจูงงานเลยฮะ จูงงานเลยจ้ะเนี่ยอันนั้นจูงงาน เออมันต้องส่องหานั่นนั่นอย่าไปอย่าไป มันแบบว่ามัน
เนาะเด้อ
มันน้อย ออกไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ดีนะ เจอ นะ เห็ดปลูกพี่น้อง โอ้ยยุงกิน เพื่ออันออกจากป่าเห็ดพื้นเบิดเลยเนาะ มันออกลามได้นี่
ปวกหน่อยออกล่ามไปยัง ล่ามไปเรื่อยๆจะเห็นหมู่หนึ่ง
พอสิมาตึกสะดุ้งพี่น้องค้าสะดุ้งผมมี เลยมาหาเห็ดปวก น้องพายุอยู่น้ำ เถ่าแม่จะเป็นอะไรแหละ หักผ้าเอาผ้าเก็บเห็ดแล้วก็ผ้ามือ เห็ดกระดอกพอดีใหญ่ไม่แต่ดอกบาน นั่นนั่นเออ นั่น มันไม่ ออก คันบ่หาอีหลีบ่ได้เห็นเด้ดอกมันน้อยพี่น้อง ดอกน้อยอีหลี
อีกหนึ่ง
เอาใจเก็บเก็บ
เด็ดอ่อน จังก่อนปีหน้ามันจะออกไหม
พอเจอว่าเด็ดเอาเอาอยู่พี่ดามันก็ออกใหม่มาจ้ะ
โคตรเอาแล้วมันโอ้ย
เอามันเสือมันเอิดบ่ ออกลามไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็บ่แม่นเฮ็ด เถียงบ่แม่นบ่ ออกลามไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่ะ เก็บเลย ว้าลายพี่น้อง ลายพี่น้อง
บูมันบูมัน
ว้าในตีนพอช่วยนะช่วยช่วยพอช่วย
บู มันบูมันบูขึ้น
นี่พี่น้อง เอาเอา
เอาไปลูกชายที่ไหน
พอช่วยลูกชาย โอ้ เก็บซอยพอช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อลายอีดีพี่น้อง ออกลามเนาะ
ลามไปเรื่อยๆ
ลามไปเลยพอช่วยเก็บพี่น้อง เป็นแรงเนาะ ทางนอกแล้วก็มี เหนียวท่านในเลาะบังคับเลย พอช่วยเก็บพี่น้อง บอกว่าจะใส่เกียร์ใส่เกียร์เลยโอ้โหลามไปเลย ก็เนี่ยแต่ นั้น ก็เป็นดอกจูบเนาะบ่เห็นนี่
บ่เห็น
เนาะดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยดำๆ
ตอนนี้กำลังบูพี่น้องเอ้ย ใช่พอเจอ หมูเดียว ได้เครื่องกระตาพี่น้องเอ้ย หมูเดียวได้เครื่องกระตาปะ พายเมตานะพายขาพี่น้องเอ้ย น้องก็สิมือแล้ว ยันน้องพายุหายอยากเลาะไปอีกได้ แต่ว่า ยันลูกหาย ฉันก็ บ่เป็นคลิปอันแรกแน่ ปีนี้ดอกที่ว่าได้เก็บเห็ดปวกนะ ให้พอเจอมานะบ่มีสิได้ หาเห็ดปวกนี่โอ้ย แข่งคนอื่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โคตรบ่มานเลย เออเห็ดอื่นน่ะได้อยู่ อ้าเจ้าเด็กตะปู แต่เห็ดอื่นน่ะได้พี่น้องเอ้ย เป็นคลิปแรกที่ได้เก็บเห็ดปวกสิว่าได้สะ เมื่อพี่น้องเอ้ย น้องพายุสิหาย พายุน้อยจะร้องไห้แล้ว ตื่นมาผมกับบไดีวีหนาไปล่างมาเลย ถ้าแม่เอาถาอยู่เพื่อน ไป ลัด ลัดทุงลัดทา เขาก็ได้เข่งกระตาน้อยพี่น้องเอ้ย ไปเจอพาลุยน้ำลุยใน โอ้ เนี่ยนกเขาในตัวใหญ่เนี่ย นี่ เออ เราก็จะบินตื่นไป ตัวใหญ่ไง ไปละ
โอ้มันเข้าไปมันก็
ได้เลยพี่น้องเฮ็ดเฮา พอแกงพี่น้องเอ้ย โอ้ ผ่าพัด งอเมตา หน้าบ่าวลูกได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหน้าเพิ่นไปกรุงเทพเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดหน้า เก็บกะม่วนม่วนพี่น้อง ไปพาน้ำลูกเนาะ เนี่ยลูกหาย ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เมื่อก่อน หมอทางเมื่อเลยนี่ ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ ให้สาวบัวไลเนี่ยเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี